สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
พี่พี คนก็ต้องทำมาหากินนะพี่พีไม่ได้มีผู้ชายเลยแล้วจะเลี้ยงนะพี่พี ลูกฉันน่ารักมากผู้ชายให้เงินก็ไม่เอา ฉันสอนของฉันมา ให้รู้จักทำมาหากิน เอาเงินของตัวเองเราได้ผู้ชายจนเราก็เลี้ยง เราได้ผู้ชายรวย เราก็ไม่ต้องไปเอาตังค์เขาถ้าเขาให้เราก็เอา มันมีเสน่ห์ขนาดไหนที่เราสอนลูกแบบนี้
เอาเดี๋ยวมันเสียน้ำใจ
อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวผู้ชายให้ก็เอาไม่ใช่ว่าพี่คะขอตังค์ไม่มีใครเขาชอบหรอก แต่เราเลี้ยงของมาเรามาเนี่ย เป็นต้นไม้ใหญ่ ดูดน้ำในพื้นดินได้ ไม่เห็นจำเป็นต้องให้ใครรดน้ำเลย แล้วก็ไม่ได้แคร์ไม่ได้ซีเรียสใคร แล้วใครจะว่าอะไรก็ไม่ว่า หาเงินให้เป็นโคตรมีเสน่ห์เลยค่ะ ขอบอก แม่งมึงอย่าเอาใกล้นะ อีคิว
มึงอย่า
กูจะได้ไปวัดไหมเนี่ยแม่งหลวงพ่อรอ10 โมง
เต็มคาราเบล
มึงอย่าใกล้เต็มคาราเบล
เจ็บ เต็มคาราเบลมาก
เห็นไหมบอกแล้วว่าได้ผู้ชายจนแล้วก็เลี้ยงผู้ชายไม่ได้ซีเรียสเพราะความรักมันคือการที่จะทำให้คนเรารัก
เอาออกยังไงอ่ะ เอาออกวะ
คนที่เรารักอีคิวคนที่เรารักเนี่ยให้สมหวังจริงไหม